สวัสดีครับผม มาดูเหรียญสิงห์สองนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเป็นรุ่นมงคลอายุร้อยปีนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ซาตินนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับผมลงยาจีวรสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของโค้ดเหรียญ นี้กันนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับจะมีโค้ดหมายเลข number อยู่ทางซ้ายมือนะครับผม เหรียญนี้หมายเลขสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนอีกโค้ดหนึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เป็นโค้ดดอกจันแล้วก็จะมีพอพานอยู่ตรงกลางนะครับผม รายละเอียดเนื้อหาของเหรียญนะครับทางด้านหลังนะครับ ภาษาไทยด้านล่าง จะปั๊มเป็นที่ระลึก มงคลอายุหนึ่งร้อยปี วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะปั๊ม เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ วงเล็บ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม สิงห์สองตัวนะครับหันหน้าเข้าหากันตรงกลางจะมี มีดสั้นนะครับ อยู่ในปลอกมีดนะครับผม อักขระ ยันด้านบนก็เป็นอักขระยันนโมพุทธายะนะครับ ล้อมรอบด้วยนมะพุทธะนะครับ รายละเอียดเนื้อหาของเหรียญติดคมชัดสวยงามนะครับ ขอบเหรียญด้านหลังนะครับ จะยกขึ้นมาจากพื้นเหรียญนะครับ พอประมาณนะครับ ดูสวยงามลงตัวนะครับผม ส่วน ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับองค์หลวงพ่อลืมตา เหรียญจะมีโค้ดนะครับอยู่ตรงสังคติ จะเป็นโค้ดอุนะครับ หางยาวนะครับอุหางยาว ชิด หัวไหล่นะครับด้านบน จะเสมอกับหัวไหล่ด้านบนนะครับ ส่วนตัวโค้งลงมาด้านล่างของตัวอุนะครับ จะห่างจากเส้นลายต่อผ้านะครับนิดหน่อยนะครับผม ด้านล่างก็จะปั๊มเป็นชื่อหลวงพ่อพัดนะครับ รายละเอียดพื้นเหรียญเขาก็จะคุยพื้นนะครับ แล้วก็ลงยา เพื่อความสวยงามติดแน่นนะครับ รายละเอียดความสวยด้านหน้าเหรียญนะครับ องค์หลวงพ่อติดคมชัดทุกรายละเอียดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาให้ดูกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกันนะครับผม